สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแพรวในรายการมนุษย์ Down อังคารกันอีกครั้งนะคะ สำหรับช่วงนี้ค่ะ เชื่อว่าหลายๆคนคงจะกำลังคร่ำเคร่งอยู่กับการเตรียมสอบมิดเทอมแน่ๆเลยใช่ไหมคะ รวมถึงตัวแพรวเองด้วยนะคะ แล้วก็ในช่วงเวลาแห่งการสอบแบบนี้ หลายๆคนคงจะรู้สึกได้ถึงไฟร้อนหรือความเดือดของเนื้อหากองโตที่อ่านเท่าไหร่ก็อ่านไม่จบสักทีนะคะดังนั้นค่ะ วันนี้แพรวก็เลยอยากที่จะมาแชร์กลยุทธ์เคล็ดลับสำหรับการเตรียมตัวสอบฉบับเร่งรัดกันค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่กำลังเตรียมตัวสอบอยู่จะพลาดฟังคลิปนี้ไปไม่ได้เลยค่ะ และสำหรับกลยุทธ์เตรียมสอบฉบับเร่งรัดที่แพรวนำมาฝากในวันนี้นะคะ ก็จะมีทั้งหมด ห้า ข้อด้วยกันค่ะ เป็น ห้า ข้อที่ง่ายและนำไปปรับใช้ได้จริงแน่นอนนะคะเอาละค่ะ เรามาเริ่มต้นกันที่ข้อแรกเลยดีกว่า สำหรับข้อแรกนะคะ ก็คือการวางแผนค่ะ ด้วยความที่เรามีเวลาจำกัดในการเตรียมสอบนะคะ แล้วก็ในเนื้อหาหลายๆวิชาเนี่ย โดยธรรมชาติแล้วเนี่ย มันก็จะมีจุดที่สำคัญมาก สำคัญน้อยแตกต่างกันไปนะคะ ดังนั้นเนี่ย สิ่งที่เราต้องทำเป็นอันดับแรกก็คือการวางแผนให้ชัดเจนค่ะ โดยแผนการของเรานะคะ จะต้องประกอบไปด้วยขอบเขตเนื้อหาที่จะออกข้อสอบค่ะ จำกัดขอบเขตเอาไว้ให้ดีค่ะ ว่าอาจารย์แต่ละท่านในแต่ละวิชาเนี่ย ออกสอบบทไหนถึงบทไหนบ้าง มีบทไหนที่ไม่ออกข้อสอบหรือเปล่า หรือมีบทไหนที่เน้นเป็นพิเศษบ้างนะคะ และเมื่อได้ขอบเขตเนื้อหาที่ต้องอ่านแต่ละวิชามาแล้วนะคะ ก็ให้ list ออกมาค่ะ เป็นรูปแบบของ checklist นะคะ เพื่อที่ว่าเวลาที่เราอ่านบทไหนจบไปแล้วเนี่ย ก็จะได้กลับมาติ๊กเครื่องหมายว่าบทนี้อ่านจบไปแล้วนะ และเหลือบทไหนที่ยังไม่อ่านบ้างนะคะ โดยวิธีการติ๊กเครื่องหมายหรือทำเป็น checklist เนี่ย จะช่วยสร้างขวัญและกำลังใจในการอ่านหนังสือของเราได้ในระดับหนึ่งเลยค่ะ ก็คือไม่รู้ว่าทุกคนเป็นเหมือนแพรวไหมนะคะ แต่ว่าเวลาที่ได้ติ๊กเครื่องหมายถูกหน้า checklist เนี่ย มันก็จะทำให้รู้สึกดีแล้วก็มีกำลังใจมากขึ้นมาทันทีเลยแหละค่ะ และนอกจาก list เนื้อหาที่จะต้องอ่านแล้วนะคะ อย่าลืมลำดับการอ่านด้วยค่ะ ว่าเราจะต้องอ่านวิชาไหนก่อนหรืออ่านวิชาไหนหลังนะคะ และสุดท้ายแล้วที่เราควรใส่ลงไปค่ะในแผนการอ่านหนังสือก็คือวิธีการและเงื่อนไขการสอบนั่นเองนะคะ ยิ่งถ้าเป็นการสอบออนไลน์เนี่ยจะต้องศึกษาไว้ล่วงหน้าให้ดีเลยว่าอาจารย์แต่ละท่านเนี่ยจะส่งข้อสอบในช่องทางไหน ส่งข้อสอบเมื่อไหร่และวิธีการตอบเป็นยังไงนะคะ พิมพ์ตอบหรือว่าเขียนตอบ สิ่งเหล่านี้เนี่ยจะต้องศึกษาไว้ล่วงหน้านะคะ เพราะว่าเราเนี่ยจะได้เตรียมตัวแล้วก็เตรียมอุปกรณ์ไว้ได้ทันค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือกลยุทธ์ข้อแรกนะคะ พอขอทวนอีกครั้งนะคะ กลยุทธ์ข้อแรกก็คือการวางแผน ซึ่งในแผนการจะประกอบไปด้วยขอบเขตเนื้อหาที่ต้องอ่าน โดยเรียบเรียงออกมาเป็นรูปแบบของ checklist นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ลำดับเวลาในการอ่านเนาะ และท้ายที่สุดในแผนการก็คือการอย่าลืมที่จะใส่วิธีการสอบเอาไว้ให้ดีนะคะ เพื่อที่จะได้เตรียมอุปกรณ์ในการสอบไว้ล่วงหน้าค่ะ ไปต่อกันที่ข้อสองเลยนะคะ นั่นก็คือการเลือกวิธีการอ่านให้เหมาะกับรูปแบบการสอบและสไตล์ของตัวเองค่ะ เมื่อเรารู้แล้วนะคะว่าเนื้อหาที่จะต้องอ่านเนี่ยมีอะไรบ้าง เพื่อให้เร็วยิ่งขึ้นนะคะ เราก็ควรที่จะเลือกวิธีการให้เหมาะสมกับเนื้อหา หรือรูปแบบการสอบด้วยนะคะแพรยกตัวอย่างให้เห็นภาพได้ชัดยิ่งขึ้นนะคะ อย่างวิชาที่ต้องอาศัยการท่องจำเนาะ หรือวิชาที่ผู้สอนไม่อนุญาตให้เปิดเอกสารประกอบการเรียนนะคะ อย่างวิชาที่สอบในรูปแบบท่องจำเนี่ย การอ่านแล้วขีดไฮไลท์เนี่ย หนึ่งรอบอาจจะช่วยให้เราพอคุ้นตาได้บ้าง สองรอบก็อาจจะช่วยให้เราคุ้นขึ้นมาอีกบ้างนะคะ แต่อาจจะยังไม่ได้ถึงขั้นจำได้ขึ้นใจเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การเพียงแค่อ่านแล้วก็ขีดไฮไลท์สำหรับการท่องจำเนี่ยอาจจะไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุดหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็ แอบย้ำนิดนึงเนาะว่าขึ้นอยู่กับแต่ละคนด้วยนะคะ แต่ว่ามันก็มีวิธีที่แพรอยากจะมาแนะนำสำหรับการอ่านเนื้อหาที่เน้นการท่องจำเนาะ นั่นก็คือวิธีที่เรียกว่า Active Recall นั่นเองค่ะ ซึ่ง Active Recall เนี่ยมันก็คือการที่เราเนี่ยได้นึกถึงเนื้อหานั้นๆอยู่บ่อยๆนะคะ หรือพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือมันก็คือการที่เราได้ค้นคืนความทรงจำบ่อยๆนั่นเองค่ะ ซึ่งการที่เราได้ทำสิ่งนี้บ่อยๆเนี่ยก็จะช่วยให้เราจำได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ตัวอย่างการใช้ Active Recall ที่นิยมกัน แล้วก็ทุกคนน่าจะคุ้นเคยกันก็คือการใช้ Flashcard นั่นเองค่ะ เวลาที่เราใช้ Flashcard นะคะ เราได้ลองนึกย้อนถึงเนื้อหาที่เรากำลังท่องจำ ตอนนั้นโมเมนต์นั้นแหละค่ะที่เราได้ค้นคืนความทรงจำนะคะ ซึ่งก็อย่างที่บอกค่ะว่าถ้าสมองเราเนี่ยได้ทำกิจกรรมนี้บ่อยๆ ก็คือได้ค้นคืนความทรงจำบ่อยๆเนี่ยก็จะช่วยให้จำได้ดียิ่งขึ้นนะคะ แต่ถ้าเป็นการสอบอีกรูปแบบหนึ่ง ถ้าไม่ใช่การท่องจำ แต่เป็นข้อสอบที่สามารถเปิดเนื้อหาได้ หรือเป็นข้อสอบ take home ซึ่งการสอบแบบนี้เนี่ยส่วนมากจะอาศัยการทำความเข้าใจเนื้อหาเนาะ หรือไม่ก็เป็นการที่เราสามารถเนี่ยหยิบเอาเนื้อหามาประยุกต์ใช้ได้อย่างถูกต้องนะคะ อืม โดยลักษณะการสอบแบบนี้เนี่ย เราอาจจะไม่ต้องจำเนื้อหาให้ขึ้นใจ อาจจะใช้วิธีการจดเลคเชอร์ได้ แต่ว่า คัดมาเฉพาะประเด็นสำคัญเนาะ หรืออันนี้เป็น trick ที่แพรอยากจะแชร์ค่ะ ถ้าสมมติว่ามีการสอบในรูปแบบนี้นะคะ แพรก็จะใช้วิธีการเขียน outline ขึ้นมาว่าเนื้อหาหรือทฤษฎีแต่ละทฤษฎีเนี่ยอยู่ในบทไหน หรืออยู่หน้าไหนบ้างนะคะ เพื่อที่ว่าเวลาที่เราอ่านโจทย์แล้วเนี่ย พอเรารู้ว่าเราจะเอาทฤษฎีไหนหรือเนื้อหาไหนมาประยุกต์กับโจทย์เนี่ย จะทำให้เราสามารถย้อนกลับไปดูได้ง่ายแล้วก็เร็วยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งบอกอีกครั้งเนาะว่า เอ่อ วิธีการที่แพรยกมาเนี่ย ก็อาจจะมีวิธีอื่นๆได้ด้วยนะคะ หรือว่าจะใช้วิธีการไหนก็ได้ที่ทุกคนรู้สึกว่าถนัดเนาะ อ่า สิ่งสำคัญมันอยู่ที่จุดนี้เหมือนกันนะคะ ว่าวิชาทั้งท่องจำหรือวิชาที่เป็นแบบ take home เนาะ อาจจะไม่ได้ใช้วิธีการอย่างที่แพรยกมาก็ได้นะคะ แต่เป็นวิธีการที่ทุกคนรู้สึกว่าเราได้ผลอะ เราใช้แล้วได้ผล เราใช้แล้ว จำได้แม่น หรือว่าเราใช้แล้วสามารถที่จะเชื่อมโยงเนื้อหากับโจทย์ได้ดีนะคะ ก็ให้หยิบวิธีการนั้นมาใช้ในการเตรียมตัวสอบในครั้งนี้ค่ะ สำหรับกลยุทธ์ในข้อที่สามนะคะ ก็คือการอ่านเป็นกลุ่มนั่นเองค่ะ สำหรับวิธีการนี้นะคะ เป็นทางออกที่น่าสนใจวิธีหนึ่งเลยนะ สำหรับการที่เรารู้สึกว่าเราอ่านหนังสือไม่ทันนะคะ โดยค่ะเราอาจจะหันไปหาเพื่อนของเรานะคะ แล้วก็อาจจะแบ่งเนื้อหากันอ่านตามหัวข้อที่แต่ละคนถนัดก็ได้นะคะ แล้วก็ เอ่อ นัดวันหรือว่านัดเวลากันมาสรุป แล้วก็ติวในหัวข้อที่แต่ละคนได้อ่านมาค่ะ เอามาแชร์กันเนาะ ซึ่งวิธีการนี้เนี่ยมีข้อดีอย่างหนึ่งที่เราจะได้ช่วยกันเช็คความรู้ความเข้าใจนะคะ ในบางจุดที่เราหรือเพื่อนของเราอาจจะตกหล่นไปเนี่ย ก็จะสามารถช่วยกันเสริมได้นะคะ หรือบางจุดที่เราฟังพลาดไปหรือฟังไม่ทันในคาบเรียนเนี่ย เพื่อนของเราที่ถ้าเขาฟังทันเนี่ย เขาก็จะช่วยเราเติมเนื้อหาในส่วนนั้นได้เหมือนกันเนาะ อันนี้ก็เป็นข้อดีนะคะ ซึ่งวิธีการนี้เนี่ยส่วนตัวแพรวเนี่ย ช่วยชีวิตได้มากเลยนะคะ ในเวลาที่อ่านไม่ทันแล้วจริงๆนะคะ แล้วก็อันนี้ต้องให้เครดิตเพื่อนเลยว่าแบบ เพื่อนๆของแพรวก็คือน่ารักมากนะคะ เราก็จะมีการอ่าแชร์เลคเชอร์กันบ้างนะคะ หรือว่าการมาติว อ่า อันนี้ก็เป็นการที่ ช่วยชีวิตได้ดีมากๆเลยเนาะ ในช่วงสอบก็อยากจะให้ทุกคนลองนึกถึงวิธีนี้กันดูนะคะ ซึ่งเอ่อมันก็จะมีข้อควรระวังเนาะว่าบางคนเนี่ยอาจจะไม่ชอบติวกับกลุ่มเพื่อนนะคะ ซึ่งอันนี้ไม่เป็นไรเลยนะ อาจจะไม่ได้เลือกช้อยนี้มาใช้ก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าใครเนี่ยรู้สึกว่าอุ๊ยอยากจะมาติวกับกลุ่มเพื่อนเนี่ยก็เลือกนำวิธีนี้ไปใช้ได้เนาะ แต่ว่าข้อควรระวังก็คือการที่เอ่อบางทีนะคะ เราก็อาจจะมีการเมาท์มอยหรือว่ามีการละเลยประเด็นการติวไป ถึงประเด็นอื่นๆนะคะ อันนี้ก็ต้องช่วยกันนะคะ ช่วยกันกับเพื่อนนะคะ <laughs> ดึงกลับเข้าสู่การติวเนาะ เวลาที่บางทีเราอาจจะเผลอไปพูดถึงประเด็นอื่นนะคะ แล้วก็หรือว่าเพลิดเพลินไปเนาะ ใช่ เพราะฉะนั้นค่ะ อันนี้เป็นอีกวิธีหนึ่งที่อยากให้ทุกคนลองพิจารณานะคะ ลองชวนเพื่อนๆมาติวกันเป็นกลุ่ม เพื่อที่จะได้แลกเปลี่ยนความรู้ความเข้าใจกันค่ะ มากันที่ข้อที่สี่ค่ะ นั่นก็คือการบรรเทาความเครียดและความกังวลนั่นเองค่ะ ในช่วงเวลาแบบนี้นะคะ ด้วยปริมาณเนื้อหาที่ต้องอ่านหรือบางคนอาจจะมีงานที่ต้องส่งเนาะ แล้วก็อาจจะด้วยเดดไลน์ที่กระชั้นชิดนะคะ ไม่แปลกที่เราจะรู้สึกเครียดหรือกังวลเนาะ ซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยความเครียดปริมาณที่ไม่มากเนี่ยความเครียดเล็กๆน้อยๆเนี่ยถือว่าเป็นประโยชน์กับการเตรียมสอบนะคะ เพราะว่ามันจะช่วยกระตุ้นให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย มันต้องเตรียมสอบแล้วอะช่วยกระตุ้นให้เราสามารถจดจ่อกับการสอบหรือโฟกัสได้ดียิ่งขึ้นนะคะ แต่ว่าความเครียดที่มากเกินไปจนกลายเป็นความกังวลเนี่ยก็จะส่งผลต่อประสิทธิภาพในการอ่านหนังสือและการสอบได้ในที่สุดค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ แพรก็เลยอยากจะชวนทุกคนมาบรรเทาหรือว่าผ่อนคลายความเครียดเนาะ อย่างเรื่องของการวางแผนนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยหนึ่งได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าสาเหตุหนึ่งที่สำคัญในการที่เรากังวลกับการสอบเนี่ย ก็คือการที่เรากังวลว่าเราเนี่ยจะเตรียมตัวได้ไม่ดีพอ กังวลว่าเราเนี่ยอ่านยังไม่ทันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการมีแผนไว้ตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยก็ช่วยได้ค่ะ และบางคนเนี่ยอาจจะเครียดระหว่างสอบนะคะ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็อาจจะบรรเทาได้ด้วยการหายใจลึกๆนั่นเองค่ะ ซึ่งการหายใจลึกๆหรือหายใจช้าๆเนี่ยก็จะช่วยทำให้ผ่อนคลายแล้วก็สงบขึ้นมาได้นะคะ แต่สิ่งสำคัญเนี่ยอีกสาเหตุหนึ่งเหมือนกันเนาะที่หลายๆคนกังวลเนี่ยเพราะว่า กังวลว่าอาจจะทำออกมาได้ไม่ดี ทั้งที่บางทีเนี่ยก็เตรียมตัวมาดีแล้วนะ แต่ว่าอาจจะด้วยการสอบครั้งนั้นเนี่ยที่มันสำคัญกับเรามาก ทำให้เรารู้สึกกดดันนะคะ หรืออาจจะด้วย ประสบการณ์การสอบที่อาจจะเคยเจอความผิดพลาดมานะคะ ทำให้เกิดความกังวลว่าครั้งนี้เนี่ยจะทำข้อสอบออกมาได้ไม่ดีหรือเปล่านะคะ สิ่งนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่า ถ้าเกิดว่าทุกคนเตรียมตัวมาแล้วเนี่ยแล้วเนี่ย ขอให้เชื่อในศักยภาพของตัวเองนะคะ ขอให้เชื่อว่าเราเนี่ยได้เตรียมตัวมาแล้วก็ทำได้ดีที่สุดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแพรก็เอาใจช่วยทุกคนที่กำลังเตรียมสอบเนาะ อืม แพรเชื่อว่ามันคงจะไม่ใช่เรื่องง่ายถ้าบอกว่า อุ๊ย ทุกคนอย่าเครียดเลยค่ะ เรื่องสอบเนี่ยมัน มันคงจะไม่สามารถที่จะบรรเทาความเครียดได้ทันทีเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็ให้ทุกคนหมั่นสำรวจจิตใจตัวเองแล้วกันนะคะ ว่าในช่วงนี้เนี่ยเรากำลังเผชิญอยู่ในสภาวะเครียดมากน้อยแค่ไหนนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเครียดมากหรือกังวลมากเนี่ย ก็ เอ่อ อาจจะใช้วิธีอย่างที่แพรบอกไปเนาะ อาจจะ เอ่อ ถ้าเครียดขณะสอบอาจจะหายใจเข้าหายใจออกช้าๆนะคะ อาจจะช่วยได้ หรือว่า เอ่อ อาจจะพักสักนิดนึงเนาะ พักเบรก หรือว่าพักไปทำกิจกรรมที่เราชอบบ้างก็ได้นะคะ และก็มาถึงกลยุทธ์ข้อที่ห้าข้อสุดท้ายนะคะ ซึ่งก็คือการพักผ่อนให้เพียงพอค่ะ เชื่อเลยว่าข้อนี้เนี่ยทำได้ยากนะคะ โดยเฉพาะตอนที่อ่านหนังสือไม่ทันนะคะ เราเข้าใจเลยนะ เพราะว่าอย่าว่าแต่การพักผ่อนให้เพียงพอเลยค่ะ การได้นอน <laughs> สักนิดนึงก็ยังเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ยากเลยนะคะ ในช่วงสอบ โดยเฉพาะในช่วงที่เตรียมตัวไม่ทันเนาะ แต่ต้องบอกค่ะว่าเรื่องของการพักผ่อนไม่เพียงพอเนี่ย มันสุ่มเสี่ยงเกินไปนะคะ กับการที่จะทำให้ร่างกายแล้วก็สมองของเราเนี่ยไม่พร้อมสำหรับการทำข้อสอบในวันสอบค่ะ ซึ่งท้ายที่สุดแล้วเนี่ย มันจะทำให้การที่เราอุตส่าห์เตรียมตัวมาเนี่ยอาจจะเสียเปล่าได้ เพราะร่างกายอ่อนเพลียจากการไม่ได้พักผ่อนหรือพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะให้ทุกคนเนี่ย ใส่ใจในเรื่องการพักผ่อนด้วยเนาะ ก็คืออย่างน้อยเนี่ย วันที่ช่วงช่วงใกล้สอบ ช่วงวันใกล้สอบเนี่ยก็ควรจะ พักผ่อนให้เพียงพอเนาะ เพื่อที่จะได้ ร่างกายสดชื่น สมองสดชื่น พร้อมสำหรับการทำข้อสอบนะคะ และนั่นก็เป็นกลยุทธ์ ห้า ข้อสำหรับเตรียมสอบฉบับเร่งรัดที่แพรวนำมาฝากกันในวันนี้นะคะ ทบทวนกันอีกครั้งค่ะ สำหรับข้อแรกก็คือการวางแผนค่ะ ซึ่งแผนนั้นนะคะจะต้องประกอบไปด้วยขอบเขตเนื้อหาที่เราต้องอ่านนะคะ แล้วก็จะต้องลำดับเวลาการอ่านว่าอันไหนอ่านก่อนอ่านหลังเนาะ แล้วก็จะต้องศึกษาเรื่องของวิธีการในการสอบเอาไว้ด้วยนะคะ ส่วนข้อที่สองก็คือการเลือกสรรวิธีการอ่านให้เหมาะสมกับรูปแบบการสอบและสไตล์ของตัวเองค่ะ ข้อที่สามคือการติวกับกลุ่มเพื่อน และข้อที่สี่คือการบรรเทาความเครียดและความกังวลนะคะ ท้ายที่สุดค่ะ ข้อที่ห้าก็คือการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเทคนิคทั้งห้าข้อนี้แพรหวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกคนนะคะ แล้วก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งเนาะว่า วิธีการเหล่านี้นะคะ ให้ทุกคนเลือกนำส่วนที่คิดว่าเหมาะสมกับตัวเอง แล้วก็นำไปปรับใช้เนาะ เพราะเราเชื่อว่ากลยุทธ์หรือเทคนิคที่ดีที่สุดเนี่ย ก็คือเทคนิคที่เหมาะสมกับตัวเรามากที่สุดนั่นเองค่ะ สุดท้ายนี้ค่ะ เราก็ขอเป็นกำลังใจในการสอบให้กับทุกคนนะคะ แล้วเรามาตั้งใจไปด้วยกันค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามเทคนิคดีๆที่แพรวจะนำมาฝากในสัปดาห์หน้ากันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ